เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมที่สองชามนะครับอยู่กับพี่เฟรมไก่ชามนะครับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกมของ Minecraft ใน
ใช่แล้วครับผม
Twilight Forest ใน part ที่ 13 กันแล้วนะครับผมโอเคครับวันนี้นะครับผมเราจะไปสามารถไปฆ่าโทกันนะครับผมซึ่งฆ่าโทในวันนี้นะครับผมเอ้ยฆ่าโทวันนี้นะครับผมเอ้ยผมได้ฆ่าที่ไม่มีใครสนเอ้ย
ไม่ต้องแรปก็ได้ครับผมนะ ใช่ ใช่
ไปพี่
ไปฆ่าเพนกวินนะครับนะผมจะไปฆ่าแพน
let's go ซึ่งโทจะให้ถั่วแจ็คไอ้ถั่วแจ็คจะมีวิเศษมีอะไร
ใช่
แล้วถ้าเราฆ่าเสร็จปุ๊บแล้วเราจะได้อะไรครับ
ต่อพี่
ฮะเราจะได้ถั่วเพื่อขึ้นไปบนฟ้าราคา
เราฆ่าเสร็จ เพื่อขึ้นไปบน ได้ถั่วขึ้นไปบนฟ้าถึงแม้และการจะอ่อนล้าเอ้ย
ใคร
อย่างนี้นี่เองนะ
โอ้ ไปครับไป
อ่อนล้าก็มา
โอ้ตรงนี้
อ่อนล้าก็ยัง
รับ
แหละครับ
มี
เบอร์
นี่คือหลุมของมันแหละครับ
เดี๋ยว นี่คืออันนี้ก็เป็นแร่นะครับเป็นแร่พิเศษนะครับเป็นแร่โท
ใช่เหรอ
โอ้ว้าวสุดยอดเลย
รซึไอ้ใครตีไอ้เหี้ยโ
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โห
โอ้
ตกใจ
ถ ไอ้เหี้ยกลัวผมพี่เฟรมตีหัวพ่อกับพี่ไอ้
กูก็ว่า
อ๋อนี่คือโทเหรอ
กูนึกว่าไอ้ไทม์เมื่อกี้ <laughs> ทำไมไทม์ตัวใหญ่อย่างวะ
ผมนึกว่า พี่เฟรมตีผมทำไม
บ้าไปแล้วมันไม่ใช่ผมไอ้นั่นน่ะมันไม่ใช่ผม
ไอ้ทาพี่รู้ป่ะไอ้ทาไม่ใช่ตัวเมื่อกี้ไอ้ทามัน
ตายเถอะ ทำเด็กเออ
เมื่อกี้
ทำ ไอ้ทำไม่น่าตายอย่างนี้
ไอ้ทาหน้าตาไงครับ
อ่า
เด็กเออ
เอ้ยบ้าไปแล้ว
โอเค
โอเคครับผมเดี๋ยวเราแก้เก็บแร่โทรด้วยผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแต่ว่าน่าจะเอาไปทำอะไรทุกอย่างได้นะฮะนะ
ไอ้ปลูกไอ้ต้นถั่วป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าแล้วมันน่าจะเอาไป
ต้นถั่ว ผมว่ามันต้องเอาไป สร้างอุปกรณ์อะไรได้อะเออ
เด็กเหรอ
ใช่เหรอ
สร้างเด็กเหรอ
เอาไปเผาเหรอ
เอออาจจะสร้างเด็กเอ๋อมาพิมพ์ในคอมเมนต์ก็ได้
โอเคครับผมนี่เว้ยพี่เดี๋ยวก่อนอื่นนะพี่นะพี่ตามผมมานะพี่เราไปทำโทรดีกว่าทำโทรจะอยู่ข้างล่างครับผมเรา
ไหน
ทำ
ต้อง
โอ
เถอะ
ตามอุโมงค์โทรไปนะฮะตอนนี้
เค
ไปเลย
อย่าเพิ่งไปสนอย่าเพิ่งไปสนใจใครเพิ่งสนใจคนอื่นนะครับผมสนใจแค่ผมพอนะฮะตอนนี้
ว้าว ว้าว
ผมเจอซอมบี้ด้วย
คนนี้ขอให้คุณสนตอนนี้ขอให้คุณสนใจแค่ผมพอนะครับนี่ไงตามผมมาดิ
เอ้าไปไหนอะ ทำไมอะมันเจอมันไปได้ไงวะมอนแฮกแมปปะเนี่ย
งั้ น คือข้างหน้าคือไม่ม่อนมันมีแมปไง
ฮะ ผมมีแบบ
อ๋อ
ผม hack map อยู่ hack map ผมเอ็กซเรย์อยู่พี่ตอนนี้
เอ็กเลด้วยโอ้โหยิงดุ
ธรรมดาธรรมดาที่ไหนอะ พี่ปักท็อตตามมาปักท็อตตามมาปักท็อตตามมานะ
อ๋อ ตกใจตกใจอยู่ดี
เฟยปักท็อตตามมาดิ
ปักอยู่ใจะเย็นดีครับ
ตามมาแล้วนี่ไง
ไอ้ปักท็อตอยู่บนไอ้
ตามมา
ปักเนี่ยเห็นไหมเนี่ยปักเยอะแยะเลยเนี่ย
โอ้โห
ลุงไม่มีท็อตเลย
ตรงนี้เราต้องทำการเอาเนี่ยเอาท็อตวางก่อนเพราะว่าจะไอ้เฟนจะได้ตกมา gravel ได้ตกมาโอเคไม่มี gravel ละ เดี๋ยวผมต่อไปนะเดี๋ยวเราขุดไปเรื่อยๆครับผมขุดไปเรื่อยๆก่อนนะฮะนะ
โอเคสวย ฟาร์มถ่านแป๊บนึง ท็อตเดี๋ยวไม่พอ
ได้ครับผม
โอ้ตรงนี้
ไม่เป็นไรฮะ
นะ
ไป
ฐานเยอะพี่
โอ้
เยอะมาก
ที่ขุดผมน่าจะเป็นโชคลาภป่ะเนี่ยเออ
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ใช่เลย
อร่อยปะ
เออ
โอ้โห
โอ้
น้ำตกปะวะ
อร่อยมากเลย
น้ำตกปะวะ
ผมก็ว่าอยู่ทำไมขุดถ่านแล้วได้ของเยอะ
ไม่
จอกลาดเท่าไหร่จอกลาดสองปะ
ผมมีโชคลาภ
น่าจะ
โชคลาภหนึ่ง
จอกเลือด
พี่ว่าโชคลาภนี่อร่อยโอ้พี่
ลาบเนื้อ
ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่
ลาบหมูลาบไก่
มันก็อร่อยอยู่ ตามมาครับ ตามครับตามครับตามครับตามเร็วครับ เร็วสิครับพวกคุณครับ
ตามอยู่ใจเย็นดี
กำลังขุด
เออ
ถ่านอยู่ฮะ
ใช่คุณรีบเหรอครับ
นี่คือเราต้องใช้ทรัพยากรถ่านนะครับ
เป็นวัยรุ่นอะใจร้อน
ว่ามันพีแอคพังไปเลย
เพื่อในการทำทอช
ฮะ พี่เราถึงแล้ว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 
มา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 
ว้าวจะถึงแล้วเหรอครับ
เฮ้ยนี่นี่นี่
ไป
เฮ้ยถึงต้นไม้
เอาขวานตัดก่อนขวานตัดก่อนอยู่ข้างหน้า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 พี่อยู่ข้างหน้า
นะ ไม้
โอเค เร็ว
โอ้
อยู่
เร็วเร็ว
นี่ไงมีได้สติ๊กด้วยพี่ถ้าเอาขวานตัดอ่ะ
ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ไหนเออ
เออ ข้างหน้าพี่ข้างหน้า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 
ไหน <laughs> เห็น
โทต้องโทร
เอาไปทำท็อตได้
ข้างหน้าแต่ตรงนู้นละ
นี่ไง
เฮ้ย
ไหนวะ
มันกระถ้ำเดิมไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
ไม่นะ ไม่ใช่ด้วย
โอ้
นี่เพชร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 
ถ้ำนี้ใหญ่มาก
มันใหญ่มาก
ใช่
มันใหญ่มากและคือถ้ำนี้นะผม
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรพี่
แร่โทมันมีไอ้บางก้อนมันมีแสงด้วย
ใช่ใช่ใช่มันก็มีทุกอันแหละพี่
เอาเหรอ
เออมันก็มีแสงประมาณนี้พี่ แล้วสิ่งที่เราต้องหาในถ้ำโทรเว้ยมันจะมีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะเป็น obsidian ขนาด obsidian เออ แล้ว
ฮะ
อ๋อ obsidian ขนาดใหญ่
พอเรา พอกับ obsidian ได้เว้ยเราก็สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรนะแบบพอเราขุด
อืม
obsidian ออกมาใช่ป่ะมันก็จะมีพวกของต่างๆให้เราใช้
ใช่
ของคราฟ obsidian อ่ะเออ
ก็คือแบบ โอ้ ย
ของ craft จาก obsidian อะไรเงี้ย
จัดไป ผมจะตั้งใจตามหา
คือแบบมันโคตรจะแรงอ่ะพี่
เฮ้ยจัดไปดิ
โอ้ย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 
มันน่าจะหายาก
โอ้ยโอ้ย
ค่อนข้างจะหายากแล้วก็ต้องหาครับผมนะ
เฮ้ยพี่ผมเจอแล้วผมเจอแล้วพี่ช่วยหน่อย
โอ้
มึงบอกว่า
พี่มาช่วยหน่อย
หายาก
พี่มาช่วยหน่อยพี่
เป็นไงโอ้โห โอ้ยสเกลโคตรเยอะเลย
พี่ทำ
โอ้
มึง ช่วย
ตีอยู่ตี
my god
กูอยู่ปะเนี่ย
อยู่ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
ไหนวะ
ตรงนี้คือไอมอนป่าวะเนี่ย
เออนี่แหละ
ไม่มีไอมอนเลยอ้าวไอมอนอยู่นั่นเหรอ
ไงไม่มีแค่กูอยู่นี่
ไหนวะ
ไม่เห็นแล้ว
ปักทอดอยู่
ไอ้ไม
สเกลเต็มเลยส่เกลไม่เต็มเลยเยอะ
โอ้ย
สเกลเยอะมากจริง
กูตาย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 โอ้โหเจอ
ใช่ใช่ใช่
เป็นร้อย
มันยิงยับสับเละเลยอ่ะ
เออเออ
โอ้ย ยิงอะไรกันนักกันหนาวะฮะ
ตีเป็นไก่เลยใช่ไหม
เออโอ้ยโทรเต็มเลยโทรเต็มเลยตรงนี้โทรเต็มเลย
ใช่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 เพียบเลย้
โอ โชโคตรเยอะโอ้ตรงนี้
นี่
มึงมา
ก็มี
มัน
ดิโอ้โหเอาไฟไปกินเอาไฟไปกิน
โอ้ย โอ
เอาไฟไปกิ้น
ย
โอ้
เอามาดิ
เยอะเยอะเยอะจัดเยอะจัด
โอ้ย skeleton มันเยอะจังวะ
เอื้อ
พี่เฟรมตายไปแล้ว
โอ้ skeleton โคตรเยอะเลยกูกำลังล่อให้
พี่ก็ตาย
skeleton มันยิงกันเองอ่ะ
โอ้โหเราสิ่งที่เราต้องหาเว้ยเราหา
โอ้โห กูตกมาหลุมโท
obsidian
โอ้ my god
ใช่เหรอ หา obsidian ให้เจอหา
เออ
อ้าวชิบหาย
obsidian ให้เจอ
โอ้
แล้วโอ้โห
อ่า
ลงมาทำไมเนี่ยตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งโอ้โห
นั่นสิ มาผมมาช่วยแล้วพี่เฟรมเออเออ
เร็วเร็วเร็ว พี่หา
สวย
obsidian ให้เจอ
สวย
นี่ไงมัน
ถ้าเราเจอ
เมื่อ
ตีกันเอง
ถ้า
กี้ทำ
แล้วมันตี
เราโอ้ย
ตีกู
กันเองแล้วโอ้อะไรวะนั่นอ่ะ
เมื่อกี้ทำตีพี่
เอาเหรอ
ทำตีพี่
นี่แน่ฆ่าแม่งเลย
เร็ว ก็ว่าอยู่เลื่อนรถเร็ว
obsidian ต้องหา obsidian อันเล็กนะไม่ได้อันใหญ่นะ
แต่อันใหญ่อันเล็กวะ
obsidian อันเล็กเหรอ
เออ
เมื่อกี้พี่เจอเพชรเว้ยแต่พี่ไม่ได้ตี
ยังไงวะ obsidian ยังไงวะ
อุ้ย เป็นอันเล็กๆอ่ะ
เออใช่
อ๋อเหรอทำไมเอาอันเล็กอ่ะ
ฮะ อันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่มันอันใหญ่ต้องมีที่ขุดยักษ์ก่อนถึงจะขุดได้
อ๋อ
อันเล็กอันเล็ก
เออแล้วเมื่อไหร่เราจะมีที่ขุดยักษ์วะ
ก็ต้องไปหายักษ์ก่อนไง
แล้วเมื่อไหร่เราจะไปหายักษ์กันสักที
ไอ้สัตว์กูบอกให้หา obsidian ไงส้นตีนมึงจะถามเยอะจังวะ
โอเคโอเค
อยากรู้
<laughs> ให้กูด่า
อยากรู้
อยากรู้จริงๆเลย
คือถ้าเรา เอาน้ำไปราดลาวาไม่ได้เหรอะ
ทำไมไม่ได้มันจะเป็นไม่ใช่ obsidian นะมันไม่ใช่ obsidian อย่างนั้นมันจะมีขีบอยู่ใน obsidian
อ๋อ โอ้ยไอ้หานี่อืมอืม
เออ
ฆ่ามันฆ่ามันอย่าให้มันเหลือ
อืมอืม
ให้มันเหลือนะ
อะไรอะไรฮะอะไรพี่เฟรมเก็บกระดูกไปทำไอ้นี่ด้วย
ได้
ทำอะไรครับ
ทำฟาร์ม
ทำฟาร์ม
ทำใจไม่ให้รักเธอ
โอ้ตก
ฮึบ
ใต้น้ำมีป่ะวะเนี่ย
ทำให้เธอไม่ได้ ทำให้เธอไม่ให้รักใคร
ใต้น้ำป่ะวะ
เอ้ย เสี่ยวจังโว้ย
เฮ้ย ชอบว่ะ
หออ่ะเอ้ยโทผมว่าโทเหมือนอะไรก็เลยมันด้วย
ใช่มันก็ได้
อืมแต่มันแค่อ้วน
เอออะไรก็เลยมันผอม
แล้วก็เลยมัน smart
แต่พี่ว่ามันเหมือนนั่นน่ะไอ้อะไรนะไอ้ตัวที่อยู่หิมะ
อะไรวะ ตัวอะไร
ฮะ
อ๋อไอ้
ไอ้ตัวที่อยู่หิมะไง
นี่ปะ เออ
ไอหมีนะ
เออหมีหมี
เออ มันชื่ออะไรวะ
มันชื่อตัวอะไรนะไม่ใช่ไม่ใช่
polar bear
เออไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ตัวที่เราไปลุยอะบอสอะ
เออ
อ๋อบอสเยติ
เออเยติเยติเหมือนเดะเลย
เออเหมือนยติ
เหมือนเดะเลยนึกว่าตัวเดียวกัน
แค่มันจับได้แค่นั้นเอง
อุ้ยอุ้ย
อืม
แถวนี้เยอะมากเลยแต่ว่าผมยังไม่เจอ obsidian เลย
เออกูก็ยังไม่เจอ
เราต้องหา obsidian ให้เจอเว้ย นั่นคือภารกิจเรา
อยู่
โอ้โหแต่ว่าแบบคือเอาง่ายคือตรงแถวเนี้ยอันนี้คือแบบพวกโทร
ไม่ จะบอกไงเดีย กูอยู่ที่เดิมเลย
ทำไม เนี่ยพี่ชอบเดินพี่ชอบทำอะไรวนอยู่ที่เดิม
อืม อืมอืม
พี่ก็เลยไม่ก้าวหน้าสักทีว่าพี่มัวแต่วนอ้ยู่ที่เดิมไง
เอ ย อืม ทำอะไรต้องนึกถึงอดีตตลอด
ฮะอดีตอะเราต้องเก็บมาเพื่อที่พัฒนาอนาคตพี่ไม่ใช่เก็บมาแล้วฝังใจพี่เข้าใจไหม
เออ เฮ้ย ฝังใจฝังให้ใครๆ
นั่นแหละ เฮ้ย
<laughs> กูไปต่อไม่ได้วะ
ของมึงเนี่ย
<laughs> ฝังเพื่ออะไรเลย
มึงแล้วมึงพูดเพื่ออะไร
ม่อนม่อนกูเจอแล้วม่อน
อืม
เจออะไร
เจอ obsidian เล็กๆอ่ะ
ไหนที่พี่ทำไหนเออนี่แหละนี่แหละมึงเจอได้ไงวะมึงโคตรเก่งเลย
นี่ไง เดินมา
ไหน
มั่ว
เอากูเจอพ่อมด
ไอ้ทางฉลาดวะ นี่ไงนี่ไงเราจะได้กล่องเว้ยได้มาแล้วเพื่อน
ดาบแตกไอ้ที่ดาบแตก
เดี๋ยวเราทำได้เราทำได้เราทำ ขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย
ๆโอเคโอเค
อันนี้เล็กเหรอวะเนี่ย
อะไร มันเป็นอะไรลูก
โอ้ยมันก็ยิงจังเลยไหนชิบหายเอ้ย
พี่ถ้าพี่คิดว่าอันนี้เล็กพี่มันต้องมาเจอพี่ต้องมาเจออันนี้เว้ยพี่จะเห็น
ฮะ อะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ย
ตายแล้ว
ว่าพ่อมึงตายเลย
ไหนอันใหญ่
นี่อันนี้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 
มึงจะซ่าอะไรขนาดนั้นครับมึงมานี่
อันนี้เบม ไปทำ นี่นี่อันใหญ่
โอ้อา
ไหนอะ
นี่ เห็นไหม
อ๋อเนี่ยเหรอ
โอ้โห
อันนี้
ทำไมอะ
อันใหญ่ว่ะ
ขุดไม่ได้นะเราต้องมีที่ขุดนั่นก่อนถึงจะขุดได้
โอ้โหเนี่ยอันใหญ่เหรอเนี่ย
เราจะเซต
โอ้ยมันก็
เออ
ยิงอะไรนักหนาวะฮะ
obsidian brick brick เออ obsidian brick
ไปละอัน เล็กอะเราขุดอันเล็กก่อนใช่ปะ
ขุดแล้ว แล้ว
เอา สรุปคุณยังเนี่ย
อันนี้อะไรขุดแล้วไงเล็กขุดแล้วต่อไปก็คือภารกิจต่อไปก็คือว่าเราต้องหาทางขึ้นไปข้างบน
แล้วทำไง อ๋อทีพีดิ ฆ่าตัวตาย
เออ
ฆ่าตัวตาย
ตายบ้าเลยนะไม่เอาดิ มันไม่โอ้ยพี่
นี่อะไรอ่ะ
โอ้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 เกือบตายเกือบตายเมื่อกี้
เนี่ย
ไปขึ้นไปข้างบนดีกว่าไปหายักษ์กัน
เป็นอะไรมึงเป็นอะไร
ว่า เฮ้ย
ฮะ
โอ้ย
เฮ้ย
หมั่นไส้
สุดยอด
พี่เฟรมได้ท่าไม่ตาย
ยิงจังเลยเนี่ย
เออ
นั่นน่ะเขาเรียก one hit KO
โหดปะล่ะโหดปะล่ะ
โอ้โห
โหดปะล่ะ
ไปต่อขึ้นต่อขึ้นต่อขึ้นบนต่อขึ้นบนเลยต่อขึ้นบนเลย ต่อขึ้นบนเลยครับต่อขึ้นบนเลยครับผม ไป ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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 
มันสูงนั่นน่ะ
พี่แต่ว่าเราก็จะจบแล้วดิใช่ไหม
ไม่รู้อะ
ให้เราจบกันแล้วเนี่ยใกล้ถึงบอสแล้วเนี่ยพอจบพอฆ่านั่นฆ่ายักษ์เสร็จปุ๊บมาเอาตะเกียงจินนี่เผาป่าเพื่อไปปราสาทบอสเลย
ใช่ แค่เนี้ยนะ
ใกล้จบแล้วนะจริงๆ
เฮ้ยโอ้โหแล้ว10
เป็นไง
กว่า part เองนี่หว่า
พวก เราเล่นกันมาจนใกล้จบแล้วนะฮะทุกคนก็มีความเห็นยังไงบ้างครับกับการกับแบบใกล้จบอย่างนี้
เด็กๆก็จะบอกว่าพี่ใน99 part ผม
99 <laughs> วันพ่อมึงไงสุดกูไม่ได้เป็นคน ใครเป็นคนบอกทำ99 วันโอ้โหพี่ผมเจอละผมเจอภาษายักษ์แล้ว
เฮ้ย
ขึ้นมาข้างบนแล้วพี่
กู TP เลยป่ะจบ
เร็ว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 
โอเค
นี่เว้ยวิธีการไปปราสาทยักษ์อย่าต่อมันไม่เท่
อ๋อมันอยู่ข้างบน
มีแต่พวกเด็กเอ๋อมีแต่พวกเด็กเอ๋อต่อมึงเข้าใจป่ะ
<laughs> ต่อไม่ใช่
นี่ ดูกู
อ้าวเหรอ
นี่เป็นไง
นี่ โอ้โห
โอ
เห็นปะเนี่ยวิธีของคน
้สุดยอดไปเลย
เทพๆครับเขาจะปลูกต้นถั่วแจ็คผู้ฆ่ายักษ์กัน
เออเราไปฆ่า
เหรอ
มีแต่พวกเด็กเอ๋อที่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ
ยักษ์โอ้โห
ผมคิดว่าแบบว่าเราจะเอาต้นถั่วไปสร้างบ้านซะอีก
ต้นถั่วไปสร้างบ้าน
พ่อของมึง
สร้างทำไมวะ
เอ๊ะเห็นปะพี่
เฮ้ยดูเนี่ยดูดิต้นถั่วเนี่ยมันสวยมากเลยนะเว้ยพี่
ทำ
เออ ทำไงหาเพิ่มได้อะ
พี่ไอ้เท้าตกไปแล้ว
อ่า
เดี๋ยวมัน TP มาเดี๋ยวมัน
ใครทำมึงก็เพื่อน
TP มากูว่าละ
ไม่รู้
เฮ้ยมึงตีกู
ไอ้
โอ้ย
ทำไม
มันติด <laughs> มันติด มันติด
กูไม่ได้ยัง
พี่ลุมมันพี่ลุมมัน
อยู่ไหน
อย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกับกู
อ่า อ่า
อย่ามายุ่งกับกู
อยู่ไหนมึงอยู่ไหน
อ่าไปไหน
ที่ได้ตามไม่ทัน
อย่ามายุ่งกับกู เฮ้ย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 
ไป
เอ้ย
อ่า
เอาดิก็
ไปไป
มาดิครับ
ก็มาดิครับ
อะไรตกใจ
เอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ก็มาดิครับก็มาดิครับมันล่ออ่ะ
กระเป๋าดาบพอดี
อ๋อ
ก็มาเลยครับเหมือนหล่ออ่ะ
อะไรอะไรบ้างอะไร
ไอ้
<laughs> มึงจะขำอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำตายไปขึ้นข้างบนดีกว่าขึ้นข้างบนดีกว่าขึ้นไปหานี่ดีกว่า
ไปไปไปขุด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 
เราจะขุดไงดิเราใช้ได้ขุดดิ
เอ ต้องใช้ที่ขุดเหรอวะ
ไม่มีเลย
พี่แอ๊กดิ
ไม่มีอะไรขุดเร็วเลย
แล้วมันคืออะไรขุดไอ้ก้อนเมฆเหรอ
อันนี้คือก้อนเมฆก้อนเมฆก้อนเมฆ
โอ้โหก้อนเมฆ
โอ้ก้อนเมฆเราจัดด้วย
ไม่หนาเลยเหี้ยไม่เก่งหนา ขุดไอ้นี่ไงถึงแล้วขุดดิ่งเลย
แล้วเย้
เฮ้ยพี่ผมเจอตัวผมตัวใหญ่
ฮะ
มึงจะขุดนี้ทำไมเนี่ยหลบไปสิครับ
เอา อะไรเนี่ย
เดี๋ยวค่อย TP มาหาผมสิ TP มา TP มา TP มา
ขึ้นละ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 
ถาม
อ้าวแล้วทำไมตายกลายเป็นกูตัวใหญ่อะ <laughs> เป็นเจอรี่ตัวใหญ่เฉยเลย
เฮ้ย เอ้า
กูก็นี่กลายเป็น ที่ผมกลายเป็นผมตัวใหญ่เว้ย
ตีไม่ดิกูไปแล้ว
ของกูกลายเป็น
เออ
ไอ้เหี้ย
กลายเป็นพี่ตัวใหญ่เฉย
เออ
โอ้ยักษ์ว่ะยังอีกตัวอยู่นู่นงั้นฆ่าตัวนี้ก่อน
เออ เออ
โอ้ปตีพี่ปตีพี่
เออ เออ
กูจำได้ว่ามันต้อง
เออ
ตาย
ต้นไม้
ได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้วได้ pickaxe ยักษ์มาแล้ว
โอ้
ดู pickaxe ผม
สวย
เยี่ยมเลยเยี่ยม
เฮ้ยอยากได้ดาบยักษ์พี่ขอดาบยักษ์
ใช่ใช่
เออ
กูก็อยากได้ดาบยักษ์เหมือนกัน
เอ้ย
เออ
เอ้ยเอ้ย
ก็มาดิครับ
ฆ่ามันฆ่ามัน
ก็มาดิครับก็มา
เอ้ย
ฆ่ามัน
ดิครับ
ตีมันโอ้ตายอ้าว
ฆ่ามัน
ไม่ได้เลยกู
โห
นี่ดาบยักษ์
อะไรวะพี่
ไม่ได้
ใครปล้นพี่
อีกตัวอยู่ไหนวะกูจะฆ่ามัน
ไม่มีไหมรอต้องรอมันเกิดอ่ะ
วอริเออร์
ไปเข้าห้องนี้ก่อนไหมเข้าทีละห้องเอ้าไม่มีอะไรเหรอ
โอ้โห ไม่มีดิมีอะไร
โอ้โหขุดทีหายหมด
ไม่มี คือเราแค่ขุดหินในตรงเนี้ยออกอ่ะเออแล้วเราก็จะได้ที่ขุดยักษ์อันใหม่เว้ย
เออ
เราก็สามารถทำที่ขุดยักษ์อันใหม่ได้แล้วแล้วก็แจกจ่ายกับเพื่อน
ใช่ใช่ แน่นอน
อ๋อ
เนี่ยแล้วไอ้ต้นไม้ต้นเนี้ยเออมันก็ขุด
พี่ตัด เออ เราก็ตัดต้นไม้ขุด
ด้วยขวานยักษ์
เราก็ตัดต้นไม้ด้วยขวานยักษ์ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือเราต้องเอาไอ้หินยักษ์เนี่ยไปทำขวานแล้วก็ทำอะไรอยู่ไม่
ฮึบนี่
อ๋อ มันจะได้เป็นหินยักษ์มาเหรอ
ดูพี่ดู
เฮ้ยม่อนแต่กูจำได้ว่ากูเคยเอาขวานโง่ๆตัดต้นไม้ยักษ์แล้วมันออกมาปะ
เอ้ยมึงก็ลองดิ
แล้วนี่คือปราสาทอะไรอ่ะ
อ่ะอันนั้นปราสาทบอส ปราสาทบอสใหญ่
โอ้โห
คือบอสใหญ่ตอนนี้อยู่ใกล้มากแต่ว่าตอนนี้เราเข้าไม่ได้เพราะว่าเราติดนั่นอยู่
เฮ้ยขุดได้เว้ย
ใช่เหรอ
เออ
แล้วขุดนานอยู่นะ
เอ้ยเออใช่ใช่ใช่มันขุดนานเว้ย แต่มันขุดได้
อ้าว
ขุดนานให้ขุดได้
โดน
<laughs> นานหน่อยจะได้นะ
ขุดจุดไหนก็ได้เว้ยเอาขวานขุดอะพี่
นานหน่อยนานหน่อย
แต่มันนานแต่มันนานนานมากเลยนะจริง
ใช่ใช่
มันตีหินน่ะ
ไม่หน่อยอ่ะ
คือแล้วเอาไปคราฟอะแล้วแม่งโอ้โหได้ 64อัน
อย่าครับ อย่าครับอย่าครับขอร้องอย่าครับ
ใช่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 
ทำอะไรอะ
ขออย่างเดียวกูทำเหี้ยก็อย่าเอาบอกอย่าเอาเหี้ยนี่กูไปครับ
เออ
มันหายากนะ
ทำไมวะ
มันนานๆหาได้ทีนึงไงเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเอาไปทำดาบยักษ์แล้วก็ไอ้ที่ขุดยักษ์ ปึ๊บเนี่ยพี่ดาบยักษ์อะดาบยักษ์อะ damage 12เลยนะเว้ย
อืม
แต่ว่านั่นอะ
เออพอดีกำลังขาดดาบพอดีเลย
ไม่แต่ว่ามันตีช้ามากตีช้ากว่าขวานอีกอะ
อืม
คือมันหนักไงเข้าใจป่ะมันก็เลยตีช้า
เออเออเออ
อ้าว ไอ้ดาบนี้มันตีได้สองรอบนี่หว่า
ดาบไหนการ์ดซอสอะนะ
อ่าฮะ
พี่เอาใช้เหรอ
ใช่พี่ใช้อันนึงไม่ใช่เหรอตอนนั้นอะ
เออ
เออตอนแรกพี่นึกว่ามันหายไปแล้วไงแล้วมันแบบตอนแรกมันเหมือนแบบ enchant กับไม่ enchant อะเออพอตีปุ๊บ enchant จะหาย
อื ม
พอตีอีกทีนึงมันก็จะหายไปเลยหายตลอดกาล
ใช่ เพราะว่าเก็บไว้ตอนสุดท้ายไง
เอาตอนสุดท้ายอะไรไปแล้ว
อะไรนะมึงใช้ไปตอนไหนเนี่ย
ใช้ไปแล้ว
ก็ใช้ไปตอนนั้นไงที่บอกมาอะไรนะ ไอ ที่มันมีอะไรนะอะไรขึ้นอ่ะ
อะไร
ฮะ
อะไรขึ้น
อะไรขึ้น
ความสำเร็จอะความสำเร็จอะ
อ่า
อ๋อ
อะไรนะ
ใช่ใช่
อันนั้นน่ะเหรอ
อืม
อ้าว
ก็กูตีตัวกระดูกเล่นมันไส้
อ้าว
โอ้
ตีกระดูกตี skeleton
เออ
เอาดาบนี้ตี skeleton
ใช
ทุก่สิ่งจบแล้ว
มึงจริงจัง
ใช่
มึงจริงจังหรือเปล่าเนี่ย
กูจริงจังดิกูจะล้อเล่นทำไม
ไอ้สัส ไอ้สัสมึงหาคำด่ามึงไม่ได้หรอพี่
จะไป
แล้วมันจะมี
ไม่ด่าดีกว่า
กลัวเด็กพี่จะเด็กน้อยกับกลัว
ต้นไม้ดอกต้นไม้ยักษ์ดอกเปล่าวะ
นะไม่กลัวกูแค่แบบกูอยากจะด่ามึง
มันจะกลัวทำไมครับคุณม่อน
นี่ครับ นี่ก็น่าขุดไปเรื่อย
ครับปะครับได้ปะ
ๆครับเลย
ครับไอ้เพียกยักษ์
พี่แก้วครับได้ครับได้
ครับได้แล้วคือเราต้องมีไอ้ไม้เนี่ยเออ
เนี่ย
ไม้สองอัน
ทำตัดต่อดิ
ฮะต่อต่ออ่ะเอาไป
ตัด ตัดต่อ
อยู่ข้างล่างอ่ะอยู่ข้างล่างสองอัน
เฮ้ย โอเคได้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 
เออ
กูไม่มีอ่ะ
ไม่มีอะไรพี่
ไม่มีไม้
เฮ้บเดี๋ยวก่อนนะจะแอดล็อกอย่างนี้แล้วก็เอาเป็นเดี๋ยวไหนวะ ไอ้ เนจแอนคอเบิล พี่เฟรมวันนี้ไปพี่เฟรมวันนี้ไป
เอาเนี่ยไปมาเนี่ยอ่ะ
ทำให้กูอันหนึ่งด้วย
เฮ้ย
พี่แอกยักษ์
โอ้โห ระบะเอกเลย
อยู่ไหนวะเนี่ยเอาอยู่นี่
ทำเสร็จแล้วทำแล้วทำผมมึงก็ทำผมมึงก็ทำ
แล้ว
ต่อไปทำดาบทำดาบ ดาบยักษ์ที่มึงจะเอาปะไม่ต้อง
ไหนๆเอาหินเอ้ยกูได้ดาบยักษ์มาแล้ว
เอาดิใช้ดิ
ของพี่เฟรมใช้ผมไม่ใช้นะ
ทำไมอ่ะ
ไหนๆเอาหินหน่อยขอหินหน่อยสามอัน
เอาหินไปหินไปหนึ่งสองสามไอ้กูทำ
เอ๊ะดาบยักษ์ว่ะ
pickaxe ให้มึงแล้วนี่
อ้าวเหรอไหนอ่ะ
นี่ไง
โอเค
ดาบยักษ์ดาบยักษ์ฟาดไปหนึ่งที
มึงทำ
ใครเก็บไปกะ กูยังไม่ทันเก็บ
อ่ะเอาเก็บอ่ะเอาไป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 
มึงเอาไอ้ Charm of Rock อะไรนี่ไปดิ
คืออะไรวะชาวบล็อก
ไอ้ ชามอ่ะเออ
อ๋อชามโอเค
นั่นคือปราสาท
ครับ ไอ้ปราสาทบอสไง
บอสตัวสุดท้ายเนี่ย
เออก็อย่าเพิ่งยังไปหาไม่ได้ไง
มันดูหรูจังวะ เอานี่เรามาเอาแค่เนี้ยนะ
ปราสาท เราบอกแค่นี้แล้วก็ตามผมมาตามผมมาตามผมมา
ใช่
ไปเอาไอ้เอ๊ะแล้วเอาไปขุดเอาซิเดนยักษ์
ออกซิเจนยักษ์
ชื่ออะไรยักษ์เออ
เอาไปเอาอะไรอ่ะ
นี่ไงตามมาดิเอาตะเกียงพิเศษของจินนี่
อืม มา
ไปขุด
มาแล้วจ้า
obsidian เลย ผมขุดนะผมขุดนะผมขุดนะ ดูพลังพิเศษของมันอ๋อ รีบขุดหน่อย
อะไรก็ย่อ
เป็นอย่างนาน
นานจัด
อะไรก็
นานจัด
นานอยู่นานอยู่ นานนิดนึงครับเหมือนเอาหินเหมือนเอา
นานมาก
ที่ขุดธรรมดาไปขุดเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
แหม เฮ้ยเสร็จแล้ว
เนี่ยนะ
เปิดมานี่ไงได้หินมาละ โอเคเรียบร้อย
เห็นอะไร
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ
ได้เห็นอะไรอะเอามาทำอะไรทีเนี้ย
้
เอ้ยผมได้มาแล้วผมได้มาแล้วพี่เฟรมถือตะเกียงนี่พี่เฟรมถือตะเกียงนี่
ไหน
ถือ นี่แล้วก็โยนให้ทำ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 
เฮ้ย ไปโยน
โยนให้ทำไอ้ทำ
ไหนวะ ไหนอะ
นี่เก็บดิ
ข้างล่างข้างล่าง
แล้ว Magic Bean นี่คืออะไรวะอ่ะเอาไป
สวย
เสร็จแล้วโอเคเอามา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  โอเคกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนตอนนี้กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อนกลับบ้านปิดคลิปก่อน
โอเค มันก็งงๆนะ <laughs> ก็ยังงงๆอยู่แล้วแหละจริงๆ
ใช่ใช่
คือมอนมันพายไปเร็วมากเว้ย
มัน เดี๋ยวก็ผ่านไปเองพี่
เดี๋ยวผ่านไปเองพี่เดี๋ยวผ่านไปเอง
เออ เอ้ย
Everything gonna be fine พี่
แล้ วมันจะผ่านไป
ผ่านไปด้วยดี
แล้วถ้าเราเอาขุดดินนี่มันจะเป็นไงวะ
อ่ะหายทั้งแถบไง
ใช่เหรอเฮ้ยยอด
เออ แล้ววันหนึ่ง เฟิร์นจะหายไป
ไหนไม่หายเลย
โอเคต่อไปแล้วเราจะไปทำอะไรกันต่อ
ต่อไปเหรอรอแป๊บนึงครับผม
เผาป่าเหรอ
ขอทำอะไรเสร็จก่อนนะครับพาบ้าเลยล่ะ
เผาป่า
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาไม้ไปเก็บก่อน
เผาบ้าน เผาบ้าน
เฮียนี่มึงเป็นนักเผาปะเนี่ยฮะ
ระเบิดบ้าน
อะ หรือว่า
ระเบิดบ้าน
พี่ยิงบ้านใช่ไหม ปิ้ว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 อ่ะ
ยิงบ้านไปหนึ่งทียิงบ้านไปหนึ่งที
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยนะฮะ
เฮ้ยพี่แอ๊ก ไอพวกนี้มัน enchant ได้ปะ
เป็นทานได้
จัดไป นี่อยากได้ขวานอะ
เนี่ยมันก็ ขวานไม่มีมีแค่สองอย่าง
จะได้จัง
ปึ๊บเอ๊ะคือมันมีแค่สองอันไงคือขวาน
เอาไม่เอาหนังสือมาใส่วะมันจะได้มีไอ้นี่ด้วย
พี่ก็ใส่เลย
พี่มีหนังสือดิ
เออหนังสืออยู่ในนั่นน่ะอยู่ในหีบ
หีบไหนวะ
คืออยู่ในหีบคืออยู่ในหีบสักหีบมั้งอะมีหลายหีบมีหลายหีบเหลือเกินหีบหลายหีบมากมีหีบมีหีบอ๋อหีบเยอะหีบเยอะ
หีบไหนวะ
ไปกันแล้วไอ้
หีบชั้นนี้
อุ้ยผมคิดว่าเราจะผ่านไปด้วยดีใช่ไหมพี่เฟรม
ใช่
Everything gonna be fine ถูกต้องไหม
หนังสือ
โหย โอเคฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม
มันคราฟยังไงนะครับไอชั้นหนังสืออะ
เอาไม้วางเป็นแบบเอาหนังสือวางกลางสามอัน สามอันช่องกลางแล้วก็ที่เหลือก็เอาไม้ล้อมเลย
อ๋อ สามารถช่องเก้าโอเค
นั่นแหละ
อ้าว แล้วโต๊ะหนังสือไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ในใจเสมอ
พี่เฟรมพี่เฟรมถูกไปแล้ว
เอ้า
เดี๋ยวนะขอทบก่อน
โอเค มาทำอะไรดี efficient efficient พอ efficient 3เรียบร้อยโอเคพี่มองมายัง
ต้องใช้กี่อันอ่ะต้องใช้กี่อันอ่ะ ต้องใช้กี่ชั้นหนังสือ
เอามาเอาชั้นหนังสือมาให้ผมแล้วก็เอาโต๊ะ enchant มาให้ผมเดี๋ยวจัดการให้ เอ๊ะ
พอปะ 10 อันอะพอปะ
โอเค ไม่พอไม่พอไม่พอนะ
โอเค
รู้สึกว่ามันต้องใช้ประมาณ
16
20กว่าอัน
16 16พอ16พอ
16อ่ะ
กูพอไปเลยชิบหายแล้ว
เออ
ก็ไปเอาหนังสือตรงนั้นดิบ้านลิช
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอ้ยนี่ไง6 อันได้ละโอเค
เจ็ด เก้าสิบ11 12 3 4 5
โอเคพี่ อ่ะตามมาตามมาเราทำเอ้ยเรา
โอเค เราจะทำเวล 30
ประมาณ 18
ทำข้างบน
แล้ว
ทำข้างบนดีกว่าทำข้างบนดีกว่า
ประมาณ 18อันน่ะน่าจะได้อยู่
ข้างบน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 
18 อันน่ะ น่าจะได้30อยู่นะ 18อัน
ตามมาน้องพี่
ชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่งโอเคชั้นนี้ วางมาหนึ่งที
นี่ใช่ไหม
วางรอบๆโอเค
หลบดิหลบดิ เฮ้ยมึงหลบดิพี่เป๋ไอ้ถามมึงหลบดิเออ
โอเค
อืม
ทำกล่องแป๊บนึง ทำกล่องเปรียบ
โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม เอ็นได้เท่าไหร่30ยัง
เออ30ละ
เห็นป่ะนี่ฮะ
เออเออ
เรียบร้อยเราก็จัดการข้างบนเสร็จแล้วนะครับผมนะ
แล้วมันจะผ่าน
อู้ จะผ่านไปด้วยดี
แล้วทั่ง
ทางอะไร
เอาไอ้ทั่งมาหน่อยดิข้างล่างเต็มเลยอะ
ฮะ
ผมจำได้อยู่ว่ามีทั่งอยู่ข้างล่างสามสองอันมั้ง
ห้างแตกหมดแล้ว
ตั้งใจหมดแล้ว
อ่าข้างๆบ้านอ่ะ
เออเหลือข้างบ้านอ่ะ
เอ้ย
เนี่ย
พี่ไม่มีเนี่ยว่ะ
เนี่ยเออเอาไปขึ้นข้างบนหมด
ไอเนี่ยโอ้โหลาพิษเป็นร้อย
โอ้โหพี่ยังไม่มีลาพี่เที่ยพี่เป็นร้อยเลยเป็นล้านเลยแหละ
กูเห็นเลยเป็นร้อยเต็มหีบเลย
<laughs> ผมพูดเองอะ ผมเป็นล้านเลย
โอเค ได้ของทนกับความคม จัดไป
โอเค พร้อมไปปราสาทบอสกันหรือยังครับใน part หน้า
ประสิทธิภาพ 2 part หน้าต้องไปแล้วนะรออะไรล่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจบก่อนไหม
ใช่ต้องจบแล้ว
โอเคผมก็สำหรับ part นี้นะครับขอจบไปที่นี้ก่อนนะครับผมนะเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมว่าเราจะไปฆ่าบอสกันยังไงนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์
ครับผม
subscribe พวกเราเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เลยนะครับผมนะโอเคไปแล้วครับผมวันนี้
ใช่แล้วสำหรับ part นี้บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ